และบรรยากาศด้านหลังของวอตอนนี้นะคะ ก็คือบรรยากาศการ pitching ณบริเวณเวทีของ iNew Gen Award ในระดับชั้นมัธยมศึกษาค่ะ ในปีนี้นะคะ ต้องบอกว่าเข้มข้นมาก ๆ เพราะว่าผลงานของน้อง ๆ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาที่นำมา pitching ในวันนี้นะคะ น่าสนใจทุก ๆ ผลงานเลยทีเดียวค่ะ ซึ่ง iNew Gen Award 2026 ของเราครั้งนี้นะคะ มีผลงานของน้อง ๆ หลากหลายกลุ่มที่ส่งเข้ามาประกวดค่ะ เดี๋ยวในวันนี้หมอจะพาทุกท่านไปชมกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราอยู่กันที่ไบเทคบางนาตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 9 มกราคม เดี๋ยวไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะว่า แต่ละบูธมีอะไรที่น่าสนใจในรูปแบบของสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมบ้างค่ะ
ในช่วงนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาชมค่ะ สิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก และก็ยังได้รับรางวัลนะคะ ในระดับดีค่ะกับ Innovation Award กันอีกด้วย ก่อนอื่นสวัสดีทางท่านอาจารย์กันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นำผลงานที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวของโลกเป็นตัว K-Lab ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตัวนี้คืออะไรคะอาจารย์คะ
ตัวนี้คือเครื่องสกัดสมุนไพร
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเราใช้แก้ปัญหาสมุนไพรในบ้านเรา
ค่ะ
นะฮะซึ่งส่วนใหญ่จะ ใช้ไม่ได้ผล
ค่ะ
เนื่องจากการสกัดสารออกมาได้ไม่หมด
ค่ะ
เท่าที่พืชมีอยู่
อื
นะครับ
ม
ส่วนตัวนี้เนี่ยสามารถสกัดสารสำคัญออกจากพืชได้ 99.9%
โอ้โห
ใช่ครับ เท่ากับว่าเวลาเอากากไปวิเคราะห์จะไม่หลงเหลืออะไรไว้เลยในกาก
เราสกัดออกมาได้เกือบหมดเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ทำให้สมุนไพรมีคุณภาพ ซึ่งทำให้โดสมันได้
ค่ะ
นะครับ ผมความตั้งใจก็อยากจะทำให้ได้เหมือนกับยาฝรั่งเขาล่ะครับ
ค่ะ แต่ว่าใช้เป็นเครื่องมือของคนไทยโดยคนไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ อีกอย่างหนึ่งก็ พยายามสร้างความมั่นคงทางยาให้แก่ประเทศด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าส่ง Impact
อันนี้สำคัญครับ
ใช่ค่ะจ้ะแล้วก็อย่างเครื่องตัวนี้เนี่ยนำทั้งสารสกัดออกมาได้หมด 99.99%
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ตัวที่สารสกัดที่เอาออกมาได้ยังเป็นโมเลกุลขนาดเล็ก
ใช่ครับใช่ครับ
สามารถนำไปแบบดูดซึมได้แบบทันทีด้วย
ครับ เอาไปผลิตยาได้เลยครับ
นะคะ ค่ะแล้วก็สารสกัดนั้นก็จะมีความเข้มข้นด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอ้โหแล้วก็ด้านข้างที่อยู่ด้านนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะหนึ่งเดียวในโลกค่ะสำหรับสารสกัดหรือว่าจริงๆต้องบอกเป็นเครื่องสกัดตัวนี้สามารถสกัดได้ทั้งสมุนไพรไทยได้ทุกตัวเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ ได้ทุกตัวเลยครับ
โอ้
ครับ
นะคะแล้วก็อาจารย์อยากจะมีการนำไปต่อยอดทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอะไรยังไงหรือว่าพืชตระกูลอื่นบ้างไหมคะ
มีครับที่เราตั้งใจเอาไว้ก็พยายามที่จะไป เอาไปทำยาให้มันได้ผลนะ
ค่ะ
ครับซึ่งขั้นตอนก็ยังอีกหลายขั้นตอนอยู่ครับ
แต่ว่าสำคัญเนี่ยคือเราจะต้องมีเครื่องมืองานวิจัยงานนวัตกรรมที่มีคุณภาพอย่างเช่นเครื่อง
ต้องครับ
K-Lab ตัวนี้นะคะที่จะสามารถดึงเรื่องของคุณสมบัติ
ต้องครับ
หรือว่าดึงในเรื่องของสารสกัดสำคัญของสมุนไพรออกมาให้ได้มากที่สุดโดยการที่ดึงออกมาแล้วเนี่ยเรื่องของคุณค่าต่างๆ
ต้องครับถูกต้องครับ
เรื่องของสารสกัดต่างๆ ก็ต้องอยู่ครบเพื่อที่เรานำไปต่อยอดในเรื่องของการทำยาได้ด้วย
ถูกต้องครับ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยคือในเรื่องของการสกัดนะก็ใช้เวลาไม่นานประมาณกี่นาทีนะคะอาจารย์
ประมาณ30 นาทีครับ
โอ้โห30 นาทีแค่นั้นเองนะคะ
ใช่ครับต้องครับ
แล้วก็ที่สำคัญไม่มีสารตกค้างด้วยเช่นเดียวกันอันนี้หลายๆท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับถูกต้องครับ
นี่ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดงานเรื่องของทั้งสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมแล้วก็สิ่งวิจัยดีๆนะคะที่ไม่ได้อยู่แค่บนหิ้งแต่เราสามารถขึ้นห้างได้
ใช่ครับ เอามาใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงค่ะและนี่คือทาง
ครับ
K-Lab นั่นเองนะคะขอบคุณทางท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ที่
ใช่ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีทั้งแบบนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราคนไทยเพื่อที่เราจะได้นำไปพัฒนาไปต่อยอดทั้งในเรื่องของการพัฒนาประเทศด้วยเช่นเดียวกันและก็ในอนาคตอาจจะต้องมีการส่งออกด้วยไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ
นะคะยังไงขอบคุณท่านอาจารย์นะคะค่ะ
ถูกต้องครับขอบคุณครับขอบคุณครับ